สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำของสะสมอุปกรณ์เกมตกปลานะครับ เรามาดูหน้ากล่องกันก่อนนะครับ อันนี้ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ ด้านข้างอีกข้างนึง ด้านบน ข้อสังเกตในการซื้อนะครับ อุปกรณ์เนี่ยจะสามารถติดตั้งได้เฉพาะเครื่องโดยเฉพาะเท่านั้น ก็คือจะเป็นรุ่น New สาม ดี เอส New สาม ดี เอส แอล แอล สาม ดี เอส สาม ดี เอส แอล แอล นะครับ เครื่องไหนเขาก็จะวงเครื่องนั้นนะครับ ห้ามซื้อผิดนะครับ ใส่ไม่ได้นะครับ อันนี้ผมแกะอุปกรณ์ออกมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเกมสำหรับดาวน์โหลด จะไม่มีแผ่นให้เล่นนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องแปลงเล่นไม่ได้ เล่นได้เฉพาะเครื่องแท้เท่านั้นนะครับ ดูนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ที่แกะออกมาแล้ว มีอะไรบ้าง ฝาหลัง ฝาหน้า ตัวเสียบช่องนี้นะฮะ ช่องนี้ครับ ก่อนเข้าเกม ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ และนี่คือฝาหลังที่ติดข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เริ่มจากฝาหลังก่อน เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะฮะ ฝาหลังเนี่ย สภาพเป็นอย่างนี้นะฮะ สามารถแกะออกมาได้ ดึงมาได้ด้วย แล้วก็หมุนเหมือนคันเบ็ดจริงๆนะครับ วิธีการเอาเครื่องมาใส่เราก็กดปุ่ม แล้วก็ค่อยๆกดนะฮะปึ๊บนะฮะอ่าผมลืมแจ้งไปว่าจะมีฝาใส่ถ่าน สวิตช์ on off เพราะว่าจะมีอินฟราเรดอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะเสียบช่องนี้สแกนนะครับนะฮะอันนี้ผมก็ต้องหยิบเครื่องคราวที่แล้วที่เอามาให้ดูนะฮะ Monster Hunter X นะครับ นะครับ ก่อนอื่นเราเสียบเข้าไปด้านนี้นะฮะ ซ้ายมือก่อน เข้าเสร็จแล้ว ค่อยๆลงนะครับ ระมัดระวังหน่อยเครื่อง นะฮะเป็นรอย ทีนี้ เราก็ มันจะมีแป๊กอยู่ด้านหลังนะฮะ ดูก่อนเสียบนะฮะ ให้ตรงร่อง แล้วก็กดทีนึง อ่าเข้าเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จสิ้นประกอบฝาหลังก่อนนะฮะ อันนี้ฝาหน้า ฝาหน้าไม่ยากครับ ดูด้านที่เป็นโค้งๆนะฮะด้านนี้เป็นเหลี่ยมๆ เปิดนิดนึง ครับ เกี่ยวไว้ หนึ่งสอง เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายครับผม อย่าลืม แว่นขยายครับ อ่าเราจะมาติดตรงนี้ครับ ปิดเพื่อขยาย อ่าเรียบร้อย ข้อเสียคือ เวลาถ่ายรูป เลนส์ก็จะไม่ครบนะครับ อ่าอันนี้ ดู จากเครื่อง Monster Hunter X เป็นอุปกรณ์ เหมือนเป็นอีกชิ้นหนึ่งเลยครับ เวลาเล่นเปิดฝา ใช่ไหมครับแล้วก็ หมุนลงมา อ่าแล้วก็หมุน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 ได้ครับ นะฮะ ยังไง ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับ